โอเคค่ะ ถามได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับล่าสุด
วันนี้ก็มาประกันตัวค่ะแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ค่ะ อืม บรรยากาศข้างในเป็นไงคะว่าเราเครียดหรืออะไรไหม
จริงๆไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันเลยนะคะที่กดดันจริงๆคือก่อนมามากกว่าเพราะว่าก่อนมาเราเจอข่าวเยอะไม่ว่าจะเป็นข่าวว่าทำไมไม่มางานเพื่อน
ค่ะ
หรือว่าข่าวหนีออกนอกประเทศบ้างหรือว่าข่าวออกบอกว่าจะไม่กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเช้าพอลงเครื่องมาก็ตกใจเพราะว่าตอนนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นเราทราบว่ามันมีกฎหมายที่ดูแลในเรื่องของการสิทธิส่วนบุคคลที่ว่าถ้ายังไม่สะดวกให้ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าทางตม.บอกว่าอย่าเพิ่งถ่าย
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าตม.จะถ่ายแล้วก็มาส่งให้พี่ๆสื่อแต่หนูไม่ได้โกรธนะคะหนูก็โอเคแต่เพียงแค่ว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นถูกกล่าวหาแล้ววันหนึ่งเขาถูกบอกว่าเขาไม่ได้ผิด
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นตราบาปเขาไปตลอดชีวิตแต่อย่างแอนนาเนี่ยแอนนาอยู่ในสื่อแอนนาพูดได้ตลอดสมมติว่าวันหนึ่งศาลบอกว่าไม่ผิดแอนนาก็มาพูดได้
ค่ะ
ค่ะประมาณเนี้ย
คือเมื่อเช้าแค่ไม่โอเคกับการที่มีค่ะ
ข้อหานี้ปฏิเสธหรือรับครับ
ในข้อหาที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมคะปฏิเสธค่ะ
ปฏิเสธกี่ข้อหาเราก็แจ้งกี่ข้อกล่าวหา
ทั้งหมดมีสามข้อหาครับหนึ่งก็คือ
สามข้อหา แล้วใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่
75,000ครับ
75,000
สามข้อหามีฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันเป็นเจ้ามือพนันสลากกินรวบแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับผม
สรุปแล้วแอนนามีความเกี่ยวข้อง อย่างไรกับโชคดีลอตเตอรี่บ้าง
แอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยที่หลายๆคนเข้าใจว่าแอนนาเป็น CEO นะคะต้องบอกก่อนว่าแอนนาถูกว่าจ้างมานะคะตรงนี้ก็คือไม่ว่างานอะไรอ่ะแอนนาก็รับอย่างเต็มที่แล้วก็ทำอย่างเต็มที่มาโดยตลอด
ค่ะ
คือยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงบริษัทนี้เป็นแค่พรีเซนเตอร์แค่มาเป็น
หน้าที่
ค่ะ
โฆษณาให้เขาเฉยๆใช่ไหมได้รับค่าจ้างหรือไงครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ทำไมรายชื่อที่อยู่ในการ
ได้ เป็นพรีเซนเตอร์ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ในสัญญาระบุว่าเดือนละ100,000ครับ
เดือนละ100,000นะ
ครับ
ในหน้าที่พรีเซนเตอร์ของแอนนานอกจากทำหน้าที่ยังไงบ้างอธิบายได้ไหมครับ
ก็แอนนามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักบริษัทโชคดีลอตเตอรี่เพราะว่าตอนนั้นที่ประชาสัมพันธ์กันตอนมกราเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยัง ไปขึ้นเรือล่องเรือกันอยู่เลยอะค่ะ
ก่อนที่เรารับงานพรีเซนเตอร์ครับเราตรวจสอบบริษัทหรือว่า เรารู้จักกับเจ้าของเขาไหมหรือยังไงบ้าง
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ตรงๆนะคะว่าตัวแอนนาเองเนี่ยคือแอนนาไม่ได้มองว่าธุรกิจเนี้ยผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วแอนนาก็ไม่เคยคิดว่าเนี่ยมันเป็นสลากทิพย์เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแอนนาจะไม่ทำแน่นอนเพราะว่าพี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่าค่าตัวแอนนาเวลาแอนนาไปออกรายการ talk หรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันได้มากกว่า 100,000 อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าต้องมาทำงานที่ผิดกฎหมายหรือว่างานที่มันไม่ถูกต้องแล้วได้ในราคา 100,000 บาทอ่ะมันไม่มีใครโอเคอยู่แล้วถ้าพูดตามหลักความเป็นจริง คืออันนี้ก็ยืนยันค่ะยืนยันในเจตนาบริสุทธิ์ของตัวเองเลยว่าเราไม่ทราบแล้วเราก็ยืนยันเลยว่ามัน เราไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาว่า100,000กับการที่เราทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเราคงไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
เอ้ยน้องแอนนาตอนที่เขาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาขายในราคากี่บาทครับหวยของโชคดีลอตเตอรี่
80 บาทค่ะ
80 บาท แล้วเราทราบไหมครับว่าราคา 80 บาทอะ ราคาส่งมันก็มา8มันก็คือจะมากกว่า 80 บาทแล้วทำไมถึงขายในราคา
ในส่วนของ detail ตรงนี้แอนนาต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าแอนนามีหน้าที่ในส่วนของการประชาสัมพันธ์หรือว่าในส่วนของการเผยแพร่บริษัท ใน detail ลึกๆในเรื่องของราคาต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยแอนนาแทบจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอำนาจตรงนี้ด้วยซ้ำ เราแทบจะไม่รู้เลยว่ากำไรเท่าไหร่หรือทุนเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ทำในหน้าที่ที่เราได้รับมาค่ะ ตรงนี้เรามีเอกสารทั้งหมด
คุณแอนนาครับแล้วทำไมรายชื่อของเรามีอยู่ในคณะกรรมการของการจัดตั้งบริษัทของ โชคดีลอตเตอรี่
ตอนแรกเริ่มต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าตอนแรกเริ่มเลยที่จะจัดตั้งบริษัทเนี่ยทางบริษัทก็ทาบทามมาว่าถ้าแอนนาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่เท่าไหร่อาจจะดูคนไม่รู้สึกว่าอยากซื้อแต่ถ้าแอนนาเนี่ยมารับบทเป็นแบบว่าเหมือนเป็น CEO หรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยคนน่าจะให้ความสนใจมากกว่าซึ่งตัวแอนนาพูดตรงๆนะฮะแอนนาอยากเป็นเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่าแอนนาชอบลอตเตอรี่ตัวแอนนาเองเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยใต้ดินเมื่อก่อนนะอันนี้พูดตรงๆนะฮะซื้อหวยใต้ดินเนี่ยหนักกว่านี้อีกเพิ่งมาเลิกซื้อตอนมาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือพอเขาบอกว่า คุณแอนนาจ้างคุณแอนนานะเนี่ย100,000 บาทมาทำหน้าที่ตรงนี้เราก็ happy เรารู้สึกว่าตอนพูดตรงๆนะพี่เมื่อก่อนหนูเป็นหนี้รายวัน120คือ100,000อะมันเยอะ ให้หนูทำอะไรหนูก็ทำแต่ถ้าผิดกฎหมายหนูไม่ทำเพราะว่า อะไรที่ผิดกฎหมายอะมันไม่คุ้มกับการที่เราอยู่ตรงนี้
แล้ว ขั้นตอนการจดทะเบียนเนี่ยต้องใช้บุคคลกี่คนนะ คุณแอนนา
ค่ะ
ขั้นตอนที่จดจัดตั้งบริษัทเนี่ยต้องใช้บุคคลกี่คน
3 คน
3 คนเขาเลยมาขออะไร
ขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือเราไปนะ
เขาให้คำตอบว่ายังไงบ้าง
คำถามว่าอะไรนะฮะ
ได้คุยกับทางบริษัทหรือยังคะ
เรามีการถามตลอดคุณพี่เชื่อไหมเวลามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าคือคนแรกที่โดนถามหนูจะโดนตลอดว่าแอนนาสลากทิพย์ไหมเป็นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นวันที่เกิดปัญหาเนี่ยหนูคือคนแรกเลยนะพี่แล้วหนูก็โทรถามตอนนั้นหนูอยู่เมืองนอกอยู่ปารีสถ้าจำไม่ผิดหนูก็โทรกลับมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะก็ยังให้พุดเดิ้ลประสานว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่ามันมีปัญหาภายในนิดหน่อยก็ต้องมีการคือมีคนมาขายสลากอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่เอาสลากมาให้ตรงนี้เราก็รับทราบแล้วเราก็บอกว่างั้นพี่ต้องรีบจัดการนะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่ทราบแล้วหนูก็ต้องมานั่งรับหน้าก็บอกเขาไปแบบนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยสวมเป็น CEO แต่จริงๆแล้วไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็น CEO
อุ้ยคุณพี่หนูต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าเวลาคุณพี่ไปพาดหัวข่าวเนี่ยเมื่อเช้าหนูเสียใจมากเลยรวบคาสนามบิน อันนี้เรื่องแรกก่อนฮะจริงๆไม่ได้รวบคาสนามบินนะหนูอ่ะประสงค์ที่จะมา ด้วยตัวเองแล้วตำรวจอ่ะคือ ถามว่ามาเยอะก็ดีใจที่มากัน 8-9 คนแต่ตัวหนูเองก็มาคนเดียว หนูก็ตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาพาดหัวข่าวช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ไม่ได้รวบคาสนามบินคือแอนนามาด้วยตัวเอง
จ้างเดือนละแสนนี่ทำมากี่เดือนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไป ปลายเดือนพฤศจิกาค่ะ
สอบถามหน่อยครับ
ธันวามกราจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องกรณี PDPA อ่ะเรายังคาใจจะเอาผิดตำรวจหรือสื่อมวลชนที่เอาภาพลงไปลงมาครับเรามองตรงนี้ไหม
หนูไม่เอาผิดหรอกพี่คนด่าหนูเป็นพันเป็นร้อยในโซเชียลอ่ะโดยที่เขายังไม่ได้รู้เลยว่าหนูผิดหรือถูกหนูอภัยทุกคนเลยนะอย่างวันก่อนหนูโดนด่าว่าหนีตูดบาน อดีตโสเภณีคือต่อให้หนูจะเป็นอดีตเป็นอะไรก็ตามอ่ะหนูก็มองว่าไม่ควรจะเอาเรื่องแบบนี้มาตอกย้ำในตัวหนูมันไม่มีใครอยากเอาตัวเองมาถูกย่ำยีซ้ำๆหลายๆครั้งหลายคนก็บอกว่าแอนนาฟ้องสิฟ้องสิแอนนาไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราต้องฟ้องเราต้องฟ้องอีกคนถึงจะจบแอนนามองว่าอยากให้แอนนาให้อภัยกับทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่าหรือว่า บางท่านที่เขียนคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นเชิงเหยียดเพศหรือว่าเหยียดอาชีพ แอนนามองว่าวันนี้แอนนาให้อภัยค่ะแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกซ้ำๆเพราะว่าสังคมไทยควรจะก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ได้แล้วการเป็นกระเทยไม่ได้ผิดการเป็นโสเภณีก็ไม่ได้ผิด มันอาจจะผิดกฎหมายนะแต่สำหรับความรู้สึกแอนนานะว่ามันไม่ได้ผิด
แอนนาอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบกับอาชีพของเราบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นเราขายของอะไรเงี้ยมันมี
อย่างวันนี้ก็มีการประกัน
หนูว่าไม่ซี
คนที่ไม่เชื่อมั่น
เรื่องเหยียดเรื่องอะไรพวกนี้หนูไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะกระทบกับการงานแต่หนูซีเรียสเรื่องว่าหนูมีลูก ตัวหนูเองอ่ะหนูมีลูกลูกหนู6 ขวบแล้วแล้วหนูไม่อยากให้ลูกหนูมันอ่านข่าวแม่ตัวเองว่าอ๋อแม่แบบแม่หนีคดีหนูหนีตูดบานแบบเข้าใจใช่ไหมคะ คือความรู้สึกของลูกอ่ะวันนั้นโทรหาลูกแล้วลูกบอกว่าใครทำแม่ทำไมแม่ต้องร้องไห้คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ทำไมเราเจ็บอ่ะมันไม่เห็นเจ็บเลยแต่ทำไมเวลาที่ลูกเราพูดแบบนี้เรากลับรู้สึกว่าเราเจ็บ ค่ะ
สรุปว่าการเป็น
อย่าง
CEO แล้วเป็นแค่ CEO ปลอมไม่ได้ทำหน้าที่จริงใช่ไหม
เป็นพรีเซนเตอร์
รับบทเป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่าค่ะถ้าบอกเป็น CEO ปลอมมันดูเป็นแบบว่า ดู
พรีเซนเตอร์ CEO ใช่
เป็นแบบแปลกๆ
อย่างของคุณตาแอนนาเขาโดนเขาก็มีข้อกล่าวหาเหมือนกันว่าทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าทำเกินหน้าที่พรีเซนเตอร์แต่ของคุณแอนนาตำรวจได้พูดถึงเรื่องว่าทำหน้าที่เกินกว่าพรีเซนเตอร์
แล้วมาอย่างนี้ว่า
ไม่หรอกครับ ไม่มีครับ ไม่มี เพราะเรายังก็มีชื่อเป็นกรรมการอย่างนี้ครับ ครับผม
ค่ะอย่างวันนี้ดีกว่าค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนนาประกันตัวหรือยังไงต่อไปคะ
วันนี้ก็ยอมรับตามตรงนะคะว่าเสียใจมากเมื่อเช้านี้พอรู้ว่าตัวเองโดนถ่ายคลิป เพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงว่า ตอนลงมาจากเครื่องอ่ะมันมีหลายๆคนที่เดินมาพร้อมเรา แล้วเราก็เกรงใจว่าคนที่อยู่ในคลิปที่เขาโดนติดไปด้วยเนี่ยบางทีอ่ะ เขาอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพื่อนแอนนาหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับสิ่งที่กฎหมายที่ PDPA ออกมาเนี่ยค่ะมันเป็นการคุ้มครองสิทธิ์แล้วแอนนาก็ไม่คิดว่าแอนนาจะถูก คุกคามจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะว่าแอนนาถามเจ้าหน้าที่ว่าอันเนี้ยเป็นการถ่ายเพื่อที่จะ เอาไปทำอะไรถ่ายถ้าถ่ายออกสื่อเนี่ยบอกหนูก่อนนะหนูจะได้หลบอย่างน้อยเนี่ยติดเราคนเดียวไม่เป็นไรแต่พอติดคนอื่นเพื่อที่เป็นผู้โดยสารลงมาพร้อมเราอะ พี่เข้าใจใช่ไหมว่ามาพอมันเป็นคนอื่นปุ๊บเนี่ย เราทำให้คนอื่นลำบากโดยที่เขาไม่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ
อย่างวันนี้ก็มีการประกันตัวด้วยค่ะ
ถาม ถามถึงเรื่องแนวทางคดีหลังจากนี้ค่ะ จะยังไงต่อคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
หลังจากนี้เราก็คงรวบรวมพยานหลักฐานมานำเสนอพนักงานสอบสวนครับ
แล้วยังไงต่อคะปฏิเสธแล้ว
ตำรวจได้อีกทีมาเมื่อไหร่
ไม่มีนัดครับไม่มีนัด
ยังไม่ได้นัดค่ะ
พี่ทนายครับ
แล้วเรื่องของพรีเซนเตอร์หลังจากนี้ล่ะคะ จะต้องยังไงต่อ
จริงๆยกเลิกไปนานแล้วค่ะแอนนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องของเพื่อนแอนนา แอนนาไม่มีจิตใจที่จะทำงานตรงนี้แอนนาก็แจ้งกับทางบริษัทไปว่าเราขอยุติบทบาทตรงนี้ จริง ๆ เรายุติมาตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วนะคะเพราะว่า พี่ๆจะสังเกตได้เลยว่าแอนนาไม่ได้รับงานรีวิวเลย ไม่ได้ทำงานอะไรเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องมีแต่ไลฟ์สดขายของของตัวเอง ซึ่งหลายคนถามว่าทำไมต้องไลฟ์สดขายของชีวิตยังต้องเดินต่อไปค่ะ ขนาดวันที่พ่อเลี้ยงตายอ่ะก็ยังต้องมานั่งไลฟ์สดขายของอยู่เลยถามเมย่าได้เรื่องนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ขอยืนยันนะคะว่าในช่วงนั้นพี่แอนนาแบบ suffer มากหนักมากกินยานอนหลับแบบจาก2เม็ดเป็น6เม็ดแล้วก็คือพี่แอนนาปรึกษามาตลอดว่าเมย่าฉันไม่อยากทำแล้วแม้กระทั่งทำงานอะไรก็อยากหยุดทุกอย่างพี่แอนนาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะต้องแบบค่อยๆถอนตัวเองออกมาเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยแอนนาหยุดมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องโม
ใช่
อันนี้พูดตรงๆนะคะพุดเดิ้ลจะรู้พุดเดิ้ลจะเป็นคนที่เคลียร์เรื่องงานให้ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ากับตังที่มีข่าวที่บอกว่าแอนนามีการแบบว่า ไปต่างประเทศโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวจากช่องคือจริงๆแล้วว่าเรามีการบอกกล่าวจากทางช่องเพราะว่าพุดเดิ้ลเนี่ยดูแลพี่แอนนาเนี่ยทำคิวงานทุกๆอย่างดูแลเรื่องส่วนตัวด้วยดูแลเรื่องงานดูแลเรื่องอะไรเป็นผู้จัดการของพี่แอนนาเนี่ยแหละ
คิวงาน
เรามีการคุยกับทางช่อง 8ก็คืออนุมัติว่าโอเคเมื่อพี่แอนนาอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะไป เที่ยวที่ต่างประเทศทางช่องก็อนุญาตมีการอนุญาตกันประมาณ1เดือนค่ะเพราะว่าพี่แอนนาเนี่ยต้องทำรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือเราจะมาอยู่ดีๆเราจะมาบินปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ อยู่ดีๆจะมาบินไม่ได้ต้อง
ต้อง
ใช่
ลาล่วงหน้า
ลางานล่วงหน้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยรู้ตัวว่าจะโดนจับก็เลยบินหนี
อา
คือแอนนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะแอนนาใช้ยานอนหลับเนี่ยก่อนหน้านี้2-3 เม็ด แล้วพอเกิดเรื่องเนี้ย
อือฮึ
เราใช้เป็น6 เม็ด
ค่ะ
แล้วเราก็บวกกับช่วงนั้นติดโควิด
อือฮึ
ก็มาปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้ ก็เลยคุยกันสรุปว่า จะพยายามไม่ใช้ยานอนหลับ
ที่ต้องไปพัก
แล้วก็ไปพักผ่อน ก็เลย plan ไว้1 เดือน ซึ่งพอเราไปต่างประเทศก็เลยกลายเป็นพอมันเกิดเรื่องนี้พอดี มันก็เลยกลายว่าหนีคดีไม่กลับมาแล้ว เนี่ยวันนี้ก็ยังกลับมาเห็นไหมคะว่ากลับมาต่อสู้เพราะว่าคดีอ่ะแอนนามองว่าอย่างนี้นะคะแอนนาไม่มีเจตนาแอนนาไม่มีความคิดที่จะหลอกลวงผู้บริโภค ดังนั้นแอนนาไม่มีความจำเป็นต้องหนี จะหนีทำไมในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีความประสงค์ที่จะทำแบบนั้นแต่แรก
ค่ะ
ตอนนี้กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดอะคะแอนนา
กังวลเรื่องข่าวค่ะหนูพูดตรงๆกังวลเรื่องข่าวเรื่องแรกรวบคาสนามบิน เรื่องสองวันนี้อีกค่ะแบบว่าแอนนาโต้ปัดเป็น CEO ปลอมอะไรแบบนี้กลัวแบบนี้มากๆคือขอพี่ๆสื่อพี่ๆสื่อทุกคนเมตตาหนูหน่อยนะ
อ่ะแล้วแอนนาอยากให้ลงว่ายังไง
คือลงไปเลยพี่ลงอะไรลงไปเลยแต่ว่าแบบ รวบเขามารวบคาสนามบินคือหมายความว่าแอนนาหนีและอยู่ดีๆตำรวจไปจับแล้วรวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือเราแจ้งล่วงหน้าวันหนึ่ง
คือ ใช่ คืออยากจะพูดอะไรนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเมย่าเองอะค่ะ มาถึงตอนที่คุณแม่อยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ แล้วคือภาพที่ออกมาค่ะ ตั้งแต่การที่รวบออกมา หรือว่าภาพต่างๆที่ได้เสพข่าวอะค่ะ คนที่ suffer ที่สุด หรือว่าคนที่เสียใจมากที่สุดอะ วินาทีที่แม่เจอหน้าเมย่าคือแม่ร้องไห้ แล้ววินาทีที่แม่เห็นหน้าลูกตัวเอง แม่ก็รู้สึกว่าร้องไห้ ซึ่งแบบว่าพี่แอนนาเองอะค่ะ เขาต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ามันเริ่มตั้งแต่การที่พ่อเลี้ยงเสีย แล้วเขาจะต้องเป็นเสาหลักดูแลคนทั้งครอบครัวมา 20 กว่าคนเนาะ ทั้งตระกูลเลยอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็มาเกิดเหตุการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ข่าวมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเมย่าอยากให้พาดหัวข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงหัวอกของคนเป็นแม่กับลูกด้วย
แต่หนูว่าขอบคุณพี่ๆสื่อนะ 99% ดีหมดเลยอันนี้
ค่ะ
99% เลยนะหนูอ่านข่าวมาพี่ๆสื่อคือน่ารักมากดีกับหนูมาก จะมีแค่แบบน้อยมากที่จะแบบว่าพาดหัวข่าวเหยียดเพศเหยียดอาชีพคือ ขอแค่นั้นขอแค่เรื่องเดียวค่ะอย่าเหยียดเพศอย่าเขียนว่านายแอนนาหรือแบบอะไรที่มันเหยียดเราอะค่ะ
ถามน้องแอนนาหน่อยค่ะว่าการเป็นพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการไปขายลอตเตอรี่ทิพย์อะไรใช่ไหม
ตรงนี้แอนนาจะไล่ฟังเลยว่าตอนแรกมันมีข่าวถูกไหมฮะที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองรวยผิดปกติ ตอนเป็นหนี้รายวัน20%ไปไหนกันหมด ตอนส่งรายวันเนี่ยกู้เงินมาส่งรายวันส่งแชร์หายไปกันหมดแต่พอแอนนามีเงินแค่2 ล้าน2 ล้านเนี่ยรวยผิดปกติกระเป๋าแบรนด์เนมแอนนากล้าพูดเลยนะแอนนานับได้เลยนะในกระเป๋าในบ้านมีกี่ใบ คือถ้าเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยแอนนายังมีน้อยด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเรารวยผิดปกติแล้วก็ไปโยงกับว่าขายลอตเตอรี่ทิพย์จะไม่รวยได้ยังไงแอนนากล้ายืนยันเลยค่ะว่าเอาระบบวีลิสเนี่ยมาแกะมากางก่อนเลยว่าแอนนาขายของเนี่ยเช้าเย็นขายจนคนด่าว่าทำไมไม่เคลียร์คดีก่อนทำไมไม่เคลียร์ให้คดีจบแล้วค่อยออกมาขายของไม่ได้ยังต้องขายของอยู่
คุณแอนนาครับในท่ามกลางที่เขากำลังกวาดล้างลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่ที่มีการรับซื้อต่ออยู่ทำไมเราถึงมั่นใจในการที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ใช่ค่ะ พี่ต้องคิดดีอ่ะหนูถามพี่ๆสื่อพี่สื่อทุกคนเลยนะคะว่าในขณะที่มีการกวาดล้างลอตเตอรี่ปลอมสลากทิพย์ แล้วบริษัทเนี่ยที่เราทำงานเนี่ยเขาขายเราก็ยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยเขาต้องทำตรงไปตรงมาเขาต้องทำถูกต้องพี่เป็นพี่ถูกไหมหนูก็ต้องคิดแบบนั้นแล้วหนูก็ยังมั่นใจว่าเขาต้องทำถูกต้องอะ
เราเคยมีเราพอทราบก่อนไหมครับว่าการที่เอาเป็นผู้ค้าสลากตัวจริงแล้วมาขายต่อออนไลน์ทอดหนึ่งเนี้ยผิดกฎหมายอย่างเงี้ยอันนี้เราทราบไหมครับ
แปลว่าอะไรนะ
คืออย่างนี้ครับ
สมมติว่าผมเป็นผู้ค้าสลากตัวจริง แล้วเอามาขายต่อให้แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเงี้ยผิดกฎหมายอันนี้เราทราบไหมฮะ
มันต้องแยกเป็นสองเรื่องหนึ่งถ้าขายอยู่ในราคาที่กฎหมายกำหนดมันก็ไม่ผิด เลยนะครับ
แต่ขายในกฎหมายขายต่อไม่ได้นะครับ
ทำไมครับทำไมถึงขายต่อไม่ได้ครับ
ไม่ขายต่อส่งมือไม่ได้นะ
ได้ครับ
ตัว
ผมก็ได้นะครับ กรรมสิทธิ์ของคุณนะคุณซื้อลอตเตอรี่มาคุณจะขายต่อเพื่อนได้ไหมล่ะได้ อันนี้ครับมันไม่มีข้อห้ามนี่ครับ
แอนนาได้ขายด้วยไหมหวยทิพย์เนี่ยได้ขายด้วยไหม
แอนนาไม่มีสิทธิ์ในการขายคุณพี่อย่าว่าแต่สิทธิ์ในการขายเลยสิทธิ์ในการที่จะรู้ว่าวันนี้ขายได้กี่ใบหนูยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรู้เลย คือเอาแค่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่หนูควรจะได้หนูยังไม่ได้เลยหนูมีสิทธิ์แค่อ่ะวันนี้เราต้องโปรโมทวันนี้เราต้องประชาสัมพันธ์อันนี้คือสิทธิ์ที่หนูต้องทำในสัญญาซึ่งหนูมีสัญญาพรีเซนเตอร์แล้วก็โอ๊ยขอบคุณมาก หนูมีสัญญาทุกอย่างแล้วก็สัญญายกเลิกพรีเซนเตอร์หนูก็มี ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียการขายหวยทิพย์หวยอะไรนี่
ต่อให้เขาขายได้มากกว่านี้กี่สิบ20 ล้านใบหนูก็ได้เท่าเดิมค่ะ
มีแค่หน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทเท่านั้น
ใช่ค่ะได้เป็นค่าจ้าง
ประชาชนรู้จักโชคดีลอตเตอรี่เท่านั้น
ใช่ค่ะวันนี้ทุกคนก็รู้จักโชคดีลอตเตอรี่แล้ว
สอบถามความชัดเจนนิดนึงครับ คนที่จะจดทะเบียน3คนมีหนึ่งในนั้นมีชื่อคุณแอนนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มี
มีค่ะ ใช่
เป็น
ต้องบอก
ผู้ร่วมจดทะเบียน
ค่ะผู้ร่วมจดทะเบียน
เป็นผู้ร่วมจดทะเบียน
มีอำนาจในการตัดสินใจ
มันมีข้อจำกัดกรรมการอยู่แล้วครับข้อจำกัดว่าใครมีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทมันมีข้อจำกัดชัดเจนนี่ครับ
เป็นเพียงชื่อผู้จดทะเบียน
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นผู้บริหาร
ใช่ค่ะ ไม่มีอำนาจค่ะ
พี่แอนนาครับตั้งแต่เป็นข่าวเดินทางมาถึงที่ไทยอะค่ะแล้วโซเชียลสังเกตเห็นว่าพี่แอนนาทำไมถึงเปลี่ยนชุดตั้งแต่ตอนเดินทางมา 3-4 ชุดแล้วอะไรเงี้ย
เป็นความตั้งใจค่ะ คืออันนี้ต้องขอบคุณชาวโซเชียลมากๆเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดถึง4ชุดตอนแรกเราคิดว่าชาวโซเชียลจะมองข้ามเรื่องนี้ <laughs> แต่ชาวโซเชียลก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วเรามองว่า ไม่แบบเนี้ย พี่เข้าใจใช่ไหมอะ ทั้งชีวิตอะทั้งชีวิตอะแล้วหนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะหนูก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหนูก็เลยมองว่านี่มาแสดงความบริสุทธิ์ให้ตัวเองอะแล้วมาเยอะขนาดเนี้ย ก็ต้อง4ชุดค่ะ อ๋อเตรียมค่ะไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะเตรียมย้ายค่ะ คือแอนนาเลิกกับสามีมานานแล้วแต่ว่าแอนนาไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อแอนนาเคยบอกครั้งสุดท้ายอะปี2ปีก่อนว่าแอนนาเลิก แต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่นแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมาก แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเราก็ พูดตรงๆเราอยากมีสามีชาวต่างชาติ ก็ อยากไปอยู่อเมริกาค่ะแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่า ก็ต้องดูว่าเราสวยพอไหม ก็คือแอนนาพูดตรงๆนะอันนี้ซีเรียสนิดนึงแล้วกันแอนนากินยาโรคซึมเศร้ามาเนี่ยตอนนี้6 เม็ดละ แล้วตอนนี้เราผ่าตัดกระเพาะ ปัญหาตอนเช้าตื่นมาคือฉี่แล้ว ปัสสาวะเป็นเลือด มันมีปัญหามาจากการไตเราทำงานหนัก ก็เลยรู้สึกว่าเราอะรับตัวเองไม่ได้เวลาที่เราโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์แต่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นแอนนาก็เลยคิดว่าถ้าเรายังอยู่แบบนี้ต่อไปทำงานเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ต่อไปเราน่าจะตายภายใน 3-5 3-7 วันหรือ10 วัน เข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นเราก็หาที่ที่มันแบบไม่มีใครมารู้จักเราแล้วตัดสินเราแล้วก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเรียบง่ายดีกว่าเพราะว่า30 วันที่นาหายไปอ่ะนามีความสุขมากๆ
เอาวกมาเรื่องนี้นิดนึงจะมีผลกับการรับงานของเราในอนาคตนะคะว่าไม่ให้ผิดพลาดแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รับแล้วค่ะ ไม่รับงานรีวิวมา ตั้งแต่มีเรื่องโมอ่ะ
อาแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีติดต่อมาแทบทุกวันเลยนะครับเพราะว่า Prudence เป็นคนดูแลคิวก็ Prudence ก็มีการถามไถ่ก็บอกว่าคือเขาโอเคใช่ไหมกับข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้เขาบอกว่า ทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจในตัวพี่แอนนาว่าเขารู้ว่าความจริงเป็นอะไรเขารู้ตัวศักยภาพของพี่แอนนามากกว่าว่าพี่แอนนาเนื้อแท้เป็นคนแบบไหนเวลาทำงานแกเป็นคนที่ทำงานเวลาตั้งใจจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ พี่หลายคนมากเลยเนี่ยวิ่งข่าวมาตั้งแต่สมัยหนูยังเป็นนักข่าวอ่ะรู้จักนิสัยหนูอยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไงเนี่ยพี่วาวาเนี่ยตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กเลย รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนนิสัยยังไงหนูว่าหนูไม่ต้องอธิบายพี่ๆสื่อด้วยซ้ำ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเค
มากคร
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คะ ขอบคุณค่ะ
แอนนาคะ
เอาต่อไหมคะ
แอนนา เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วประกันตัวไปใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะติดต่อแอนนาได้เพราะเขาก็เหมือนกับว่า ตัวเขาอะมั่นใจอยู่ว่าแอนนาเนี่ยเป็น CEO
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตรงพี่ตาเองเนี่ยพี่ตาหนูพูดตรงนะหนูก็เห็นใจพี่ตามากเลยนะเพราะว่า ข่าวก็พาดหัวเลยว่ารวบคาบ้านอ่ะ คือแต่จริงๆเราไม่ได้รวบคาบ้านนะเขาเป็นการแบบคุณตาครับมาที่นี่หน่อยนะครับแล้วก็มาให้เขาเขาเรียกว่ามาให้ข้อเท็จจริง แล้วพอมาถึงเนี่ยก็พี่ตาก็พูดทั้งหมดออกไปนะคะคือตัวนาเองเนี่ยแอนนาพูดตรงว่าแอนนาก็ไม่เคยพูดข้อเท็จจริงตรงนี้จนถึงกระทั่งวันนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องพูดแล้วนะเพราะว่ามัน เราจะมานั่งเก็บงึมงำหรือว่าเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องพูดความจริงค่ะ
หลังจากนี้ได้คุยไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
กับพี่ตารักกันค่ะรักกันแล้วยังรักเสมอค่ะ
มีผลกระทบต่องานที่ต้องโดนปลดไหมคะ
อ๋อไม่โดนปลดค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าทางช่อง8เนี่ยนอกจากไม่ปลดแล้วนะคะให้รีบกลับไปทำงานเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ก็พี่แอนนาก็จะไปอ่านข่าวตามปกติค่ะแล้วก็ทางช่องก็โทรมาว่าเป็นยังไงบ้างคือมีการคือ Prudence เนี่ยจะเป็นคนประสานกับทางช่อง8แล้วก็ทางช่อง8ก็
ใช่ค่ะ
จะมีการโทรคุยตลอดว่าเป็นมายังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่แอนนาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมก็ไม่ได้มีการตำหนิอะไรมากมาย
วันนี้เราโชคดีด้วยซ้ำที่เรามาสน.เพราะว่าเราก็เพิ่งทราบว่าเรามีอีกข้อกล่าวหาค่ะ
ค่ะ
ก็คือโดนดารา
ดาราเป็นไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดแล้วกันเราก็โดนดาราท่านหนึ่งฟ้องมาก่อนหน้านี้แต่เราไม่รู้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนสรุปเราก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าเรามีหมายอีกหมายหนึ่ง
ค่ะ มีหมายหนึ่งอัน
หมายอีกหนึ่งหมาย
หมายอะไรคะคดีอะไรคะ
ฟ้องเรื่องอะไรครับฟ้องเรื่องอะไร
เป็นหมายที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์ในอันหมิ่นประมาทค่ะในการอ่านข่าวบันเทิงค่ะ
หมิ่นประมาทค่ะ ในการอ่านข่าวประมาณนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอกประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปทำต่อเดี๋ยวต้องไปขอโทษเขาต่อ
โอเค